โอ้ยสิเห็นหุงบ่เนาะคือมืดแท้เนาะ สวัสดีค่ะ ช่องแม่เวียงน้องปังปอนค่ะ ว่าแม่เวียง แม่เวียงเสียน ปะพายิบพา แตกลูกใส่ละ แนวห้อยเข็มไม่ใส่หรอวะ โอ้ย แต่ขนาดใส่แนวห้อยยังบ่เห็นหุงอยู่ เทื่อบ่ใส่มันมาสิเห็นพี่น้อง ตา โอ้ยบ่เห็นอีหลีเลย ตาเป็นผัวยายไปแล้ว ใส่แนวหอยยังบ่เห็นอยู่ เทื่อบ่ใส่มันสิเห็น เอา เขาก็สอดเขาซะก่อนจังใส่อู้ย สาดแล้ว ล่มก็ล่ม โอ้ยบ่ได้ดอกข่อย ตายตายตาไหม ใส่เลยอย่ามองมันเผาอยู่ใส่เลยทีนี้ อ่า เสียวก้นบักใหญ่เลยใช่ป่ะฮะ ก้นบักใหญ่ค่ะสิ โอ้ยบ่ได้บ่ได้ ไปแย่ห้องเข็มบ่ได้ไปแย่ข้างนอกก็เด้ออู้ มันมืดจังเลย ตาย มืด แล้วมันสิเห็นหู ยิบบ่ได้ โอ้ย เอ้ยตาย ตายตายตายบ่เห็นหูโอ้ยกันน่ะ ขาดตรงไหนเนี่ยส่ง มันก็พอใส่อยู่นะค่ะสิทิ่มก็ได้ มันก็แตกดูซื่อๆอันอื่นมันก็ดีดีอยู่ มันหยิบถือบ่ละบาดนี้ โอ้ ปวดตา นอนคิดถึงเขา แต่ ไม่มีโอกาส จึงหยิบกระดาษ มาเขียนจดหมายสักใบ ก็เขียนไม่เป็น แล้วจะเป็นเช่นไร วานพวกเขียนให้ ก็อายแสนอายเพื่อนตน หนังสือหนังหา เกิดมาไม่เคยได้ อ่าน คิดสงสาร ไกลบ้านต่างเมืองเหลือเกิน แม่อารักษ์ ขาดทรัพย์ขาดสินเงิน เป็นโตคนจน จึงไม่ได้เข้า โรงเรียน มองได้ตัวนี้ เอวบ่ เอวแตก จังไรเนาะสิเป็น ที่เขาสอนใน YouTube อะ หลายหลายเด้ก็สิเฮ็ดบ่เป็น ไม่ไผเห็นดอก เออ โอ้โอ้โอ้เข็มปักมือโอ้โอ้โอ้ โอ้ แค่นี้ก่อนนะคะ โอ้ยมันไม่แน่ให้เบิ่ง